นะครับจุดอ่อนของมือที่3ครับ มือที่3นะเป็นข้าราชการเจอฟ้องวินัยเขายังไม่เขาไม่กลัวอยู่แล้วครับโพสต์ประจานนะครับออกจากงานอะไรก็ตามแต่พวกนี้ครับ คือเพนจริงๆเราไม่ได้ไปจี้มือที่3นะครับแต่เราไปจี้แฟนของเรา นะครับ โอเคไหมคุณไปจี้หรือว่าไปฟ้องอะไรมือที่วินัยมือที่3มันก็ตามแต่มือที่3ก็จะทำเป็นโอ้ยอ่อนแอนะครับแล้วก็ไปออเซาะแฟนของคุณว่าเนี่ยเมียหลวงทำฉันเนี่ยแล้วฉันก็เนี่ยมีชีวิตเป็นแบบนี้แล้วฉันก็ไม่มีงานไม่มีเงินเลยแล้วฉันก็น่าสงสารมากเลยตอนนี้เกิดอะไรขึ้นครับเขาสูบเงินจากแฟนของคุณอีกทีหนึ่ง เห็นไหมครับ ครูคมถึงไม่แนะนำเลยครับนะมีเคสหนึ่งมีเคสเดียวนะครับที่ เขาไม่เชื่อครับ แล้วเขาก็ทำ นะครับแล้วเขาก็ทำ และผลที่ได้รับก็เป็นไปตามที่ครูคมพูดตั้งแต่แรกเลยครับ นะครับ คือมือที่3ถ้ามากลัวเรื่องแบบนี้นะครับมันเสียจรรยาบรรณของการเป็นมือที่3ครับนะ ข้อที่5ครับจุดอ่อนครับมือที่3กลัวถูกทิ้งครับ นะครับ มือที่3เขากลัวถูกทิ้งครับ อะไรทำให้มือที่3เกิดความฟุ้งซ่านคิดเยอะคิดมากระแวงนะครับแล้วก็เกิดความกลัวในจิตใจต่างๆพวกนี้ครับ รู้ไหมครับ เกิดจากอะไร เกิดจากการที่แฟนของเราเนี่ย นะครับ หนึ่งเกิดจากการที่แฟนของเราไม่ได้มีอะไรด้วย เวลาเจอกัน นะครับ มีสองอย่างนะครับเรื่องนี้หนึ่งเกิดจากการที่แฟนของเราไม่ได้มีอะไรด้วย เวลาเจอกันสองเกิดจากแฟนของเรา นัดแล้วไม่เป็นนัด บอกว่าจะไปวันนี้แต่สุดท้ายไม่ได้ไป ไม่มีอะไรด้วยครับ สองครับ นัดไม่เป็นนัดครับ นะครับ มือที่สามจะรู้สึกว่าเฮ้ย นะครับคือความเชื่อมั่นในตัวเองมันเกิดความสั่นคลอนครับแล้วก็มันรู้สึกว่ามีความวิตกกังวลนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้ครับว่าเฮ้ยทำไมเริ่มที่จะเปลี่ยนไปครับหรือว่าเขาจะถอยวะหรือว่าเขาจะกลับไปอยู่กับคนเป็นหลวงวะหรือว่า เขาหลอกเราวะอะไรก็ตามแต่ว่าคือมันจะมีความคิดตีวนครับ มีสองอย่างนะครับที่จะทำให้ เขาเกิดความไม่สบายใจครับ เพราะงั้นเนี่ยมันเป็นจุดอ่อนเขากลัวว่าจะถูกทิ้งคราวนี้พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับ เขาจะมีปัญหากันยาวๆครับ ตลอดความสัมพันธ์จะมีปัญหากันยาวๆถ้าไม่มีเรื่องอย่างว่าหรือว่ามีการไปช้าไปสายไปดีเลย์ไปผิดนัดอะไรก็ตามแต่พวกนี้ครับ คือระบบมันรวนครับนะครับแล้วเขาจะมีปัญหากัน งุ้งงิ้งงุ้งงิ้งจนกระทั่งจะเริ่มท้า เลิกกันเริ่มที่จะเริ่มบล็อกกัน นะครับเริ่มที่จะลบโซเชียลมีเดียออกจากกันครับ นะครับ นะครับทำไงให้เขามีนัดไม่เป็นนัด ถ้าคุณไม่ปรี๊ดแตกนะครับหรือก็ตามแต่พวกนี้ให้คุณหาสาเหตุเช่นนะครับ ไปดูลูกพาลูกไปซ้อมพาลูกไปเที่ยวแล้วก็ตามแต่สิ่งที่เขาแคร์มันคืออะไร นะครับและดึงเขามาใช้เวลากับสิ่งนั้นหรือว่าพ่อแม่ของเขานะครับแล้วก็ตามแต่พวกนี้ดึงเขามาใช้เวลากับสิ่งนี้ครับเพื่ออะไรครับเพื่อให้นัดมันดีเลยครับ นะครับ หรือถ้าหนักสุดคือทำให้เขา ไม่มีอะไรกัน นะครับ คือไม่มีเรื่องอย่างว่ากัน ใครอยากรู้บ้างเรื่องนี้นะครับทำให้แฟนคือมือที่สามคราวนี้มีปัญหาครับนะครับมีปัญหาอย่างมากครับเพราะเขาก็หวังเรื่องนี้อยู่เหมือนกันนะครับ <laughs> คนเป็นมือที่สามนะครับเขาก็หวังเรื่องนี้อยู่เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเราทำให้เขาเบื่อ ทำให้แฟนของเราเบื่อ การมีอะไรกับมือที่สาม มือที่สามก็ไม่อยากอยู่ครับ นะครับถ้าเป็นผู้ชายคือการไปลดฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน ในร่างกายของเขาครับถ้าเป็นผู้หญิงคือการ ลดฮอร์โมนเอสโตรเจน นะครับในร่างกาย โอเคไหมครับนะเวลาเขาพอมันไม่มีอะไรกันเนี่ยนะครับ มือที่สามจะมีอาการที่หงุดหงิดหรือว่าเขาจะรู้สึกว่าจะอยู่ไปทำไมนะครับความสัมพันธ์แบบนี้นะครับเพราะงั้นเนี่ยนะครับวิธีการทำให้คนเนี่ยไม่สามารถทะลุจากคุณไปได้ไม่สามารถไปดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ได้แล้วเลือกคุณคนเดียวเรื่องนี้เนี่ยอยู่ในคอร์สสั่งจิตครับให้เขาเลือกเราคนเดียวครับวิธีการขังคนเอาไว้ในหัวของเขาเองครับและในนั้นให้มีแต่คุณครับราคาเต็มครับ 7,590 บาทครับ คุณสามารถจัดการให้เขาอยู่ในกรงและไม่ต้องออกจากกรงที่ฉันขังคุณทำให้เขามองมาที่คุณคนเดียวโฟกัสที่คุณคนเดียวครับ โปรพิเศษของวันนี้990 บาท ปัจจุบันนี้ยังเหลือสิทธิพิเศษอีกเพียง7ท่านสุดท้ายเท่านั้นคุณต้อง capture แล้วส่งไปที่ LINE แอดที่ครูคมปักหมุดด้านล่างนะครับ